สามีจ่มให้ อากาศหนาวปานนี้เจ้าก็ยังชวนข้อยออกมาเนาะ ว่าซั่น บ่ได้มาดนละพี่น้อง สวนแคมน้ำ จะเบิ่ง น้ำบักแฮงๆ ซะ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกตอนเช้าแล้วแม่นสโนว์ตก ตอนแลงมาแล้วแม่นฝนหำหำหำมา ฝนเซาตก ข้อยเลยชวนสามีข้อยออกมาเบิ่งอันนั้นที่ข้อยปลูกปะไว้พี่น้อง ตั้งแต่ดนตั้งแต่นาน มาเบิ่งนำกันนะ มันสิลุ้น มันสิได้กินอยู่บ่ แม่นอีหยังอันนั้นหั่นวะติ บัวหิมะที่ปลูกไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนพี่น้อง พากันมาเบิ่งนำกันพี่น้อง แต่ก่อนสิไประยะทาง ช่วงนี้ก็คือย่างง่ายย่างสบายอยู่เด้อ เพราะว่าพวกป่าผักกูดมันล้มมันตายไปเบิดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาว พออากาศมันหนาว พวกพืชป่าอีหยังมันก็ตายไปเบิด สังเกตเบิ่งต้นไม้พี่น้อง บ่มีใบ มีแต่ต้น มีแต่กาง มีแต่กิ่ง บ่มีใบ พวกป่าผักกูดพวกนี้ก็ล้มตายสะเริงเงิงไปเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอีหยัง มันก็บ่ทนหนาวคือกันเด้อ แต่ว่ามันหากสิฟื้นคืนชีพตอนอากาศซัมเมอร์พุ้นพี่น้อง จะเบิ่งสโนว์มันหาก็เริ่มสิละลาย มาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ผลงานผลผลิตของข่อยพี่น้อง ปัดจิโธ่ สิไปเหลือตาย อีหยังก็บ่รอด เบิ่งพุ้นพี่น้อง เอาแท้เอาว่า สามีเขาว่า เฮ้ย เจ้าสิได้กินอยู่บ่นี่ เสียเหื่อเสียแฮงที่เจ้าเฮ็ดมาเบิดเนาะ เพราะว่าบ่ต้องสนต้องวนดอก ขุด ขุดเบิ่งมันสิได้บ่ มันสิมีเป็นตากินเป็นตาอยากนำหมู่บ่ เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าได้ขาย ข้อยปลูกสิกินก็ยังยาก โอ้ย จั่งแม่นซาดเนาะ วาสนาอีเผิง คนอื่นปลูกเขาได้ขาย ข้อยมาเบิ่งนำกันพี่น้อง สิหัวใหญ่หรือสิหัวน้อยนี่ จะเบิ่งพี่น้อง ผัวข้อยหา มันอยู่ไส มันอยู่ไสอยู่ <laughs> จะเบิ่งข้อยอยากหัวขวัญเจ้าของปลูกพี่น้อง หัว โอ้ย จะเป็นสัตว์หัวใหญ่หัวเต บ่สมกับเหื่อแฮงที่ใส่ลงไปเลยจ้า จะเบิ่งพี่น้อง หัวเดียวโคตรโลดโตดโปด จั่งแม่นซาด <laughs> สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ หลังจากที่ขุดออกมาพี่น้องจะเบิ่งหัว ปัดจิโธ หัวใดกับปัดจิโธ กิน 10 บาทหลังคาเฮือนก็คือสิ <laughs> จั่งแม่นซาดอีต้นเจ้าของนี่พี่น้อง ก็คือสิได้แต่แนวพันธุ์ได้พี่น้อง ตัวนี้สิเอาไปปลูกปีหน้า ยังบ่ทันยอมแพ้เทื่อเด้อ ปีหน้าสิไปต่ออยู่ หวังว่าปีหน้าคือสิได้กิน ปีนี้คือได้แค่แยงอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง เป็นนำข้อยปลูกช้าเกินไปเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเขาเจ้าอาจจะลงช่วงเดือน 4 เนาะ เขาเจ้าปลูกอยู่ในกรีนเฮาส์เป็นเบี้ยมันก่อน ประมาณเดือน 2 เขาเจ้าก็ลง แต่ของข้อยติพี่น้อง ซ้ำสิได้เอาลงดิน ก็พอดีเดือน 5 ท้ายเดือน 6 พี่น้อง ก็คือปีนี้ถือว่ายอมแพ้ไป เพราะว่ามันบ่ได้กิน จะเบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นนี่ เป็นผักแพว ข้อยปลูกปะไว้ข้างริมน้ำ บ่รอดคือกันเด้อ เพราะว่าสโนว์มันลงตายแล้วเด้ จะเบิ่งบรรยากาศริมห้วย น้ำทั่งมาทั่งมา พ่อปู่เขาว่าเขาจะเอาโตกั้งมาปล่อย โตกั้งมันก็สิว่าอยู่บ่ได้แล้วแหละ เบิ่งน้ำบักแฮงๆ คือสิทั่งโตกั้งไปเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ขอคำแนะนำจากไผที่มีประสบการณ์ในการปลูกบัวหิมะอยู่ในเขตหนาวโดยเฉพาะประเทศอังกฤษนี่ ขอคำแนะนำได้ว่าต้องเอาลงเดือนใดและต้องเก็บเกี่ยวเดือนใด ถ้าสิให้ดีขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ ก็คือช่วยแนะนำวิธีการปลูกและใส่ปุ๋ยได้ว่าใส่แนวใด มือใหม่หัดปลูกสำหรับปีนี้ก็คือบ่ผ่านจ้ะพี่น้อง ขุดออกมาประมาณครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งใจท้อก็เลยบ่ขุดต่อซ้ำพี่น้อง เสียใจจี๊ดๆ ผลผลิตปีนี้บ่ได้อีหยังเลยจ้า ล้างจกล้างช้อนกลับบ้าน